อันนี้ลองเผาเตาดูแล้วนะคะ รอบสองไม่มีกลิ่นแล้วนะ แล้วก็ ไฟบนไฟล่างเราเผาอยู่ที่รอบสองเราเผาที่สองร้อยนะคะ แล้วเราก็เอาตัววัดอุณหภูมิไปวัดนะ ก็ตัววัดอุณหภูมิ วัดได้หนึ่งร้อยเก้าสิบซึ่ง น้อยกว่า ตรงหน้าปัด สิบองศาเองนะเพื่อนๆ อันเนี้ย คือโอเคมากเลย เพราะว่าเราเคยใช้ ยี่ห้ออื่นนะ วัดเนี่ย ห้าสิบองศาเลยอะคือแบบบวกลบห้าสิบองศาเลยอะแต่อันนี้คือแบบ น้อยกว่านะไฟอุณหภูมิในเตาน้อยกว่าหน้าปัดแค่สิบองศาถือว่าโอเคเลย ใครที่เป็นมือใหม่นะคะ ตัวนี้ร้อยลิตรใหญ่แล้วก็มือใหม่แล้วก็ฝึกหัดทำขนมนะ ก็ใช้ตัวนี้ไปเลยดีกว่าแนะนำเลยค่ะเพื่อนๆซื้อเลยค่ะ
มันยกยังไงคนเดียวของมันวะ
ตะแคงดิตะแคงแล้วดึงออก
มีรูให้มันเนี่ย เนี่ยรูเนี่ยดึงง้างๆ โอเค ตั้งสิ
เอาแล้วต้องปิดยังไงต้องเอาออกเหรอ
อืม
เอาแล้วเราจะเอาออกยังไงอะ
ต้องกรีดกล่องหมดนะ
เลย นี่ใหญ่มากเหมือนกัน ก็จะมี แพ็คมาค่อนข้างดีนะคะ เพราะว่าบาง บาง
เมื่อสองวันที่แล้ว
ทำไปก่อน ไม่มันเป็นการเคลม